2566 คุณโยมณัฐภรณ์ ชาติวงศ์นี่มาทำบุญตักบาตรวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วย เลขมงคลด้วยนะ ก็ครบรอบ เลข3เนาะเลข3เลข3สามมงคล สามมงคลที่สี่คือเกิดที่9เนาะ <laughs> ก็ขอให้มีปรมัยแข็งแรงมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกขิพาลาติกาทุกเมื่อเทินอายุยืนยาวนานนะให้ได้93 ปีนะเป็นขั้นต่ำนะสาธุสาธุคำคูณคำคูณพร้อมมีคุณโยมพ่อบ้านคือคุณโยมคำพีชาติวงศ์ ลูกศิษย์บวชกับหลวงพ่อเมื่อหลายปีนะ วันนี้เป็นสะพานบุญพา แม่บ้านมาทำบุญตักบาตรก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่บุญแปลงปกปักรักษาคุณโยมคำพีชาติวงศ์นะ ต่อไป คุณโยม นางสาว ภานุรัตน์ ใช่ไหม ดารารัตน์ ทองศรี ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่บุญแปลงปกปักรักษา ขอมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกขิพาลาติกาทุกเมื่อเทินท่านต่อไปนางสาวไอรดาพังคนเก่าถูกนะ <laughs> ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่บุญแปลงปกปักรักษาคุณโยม นางสาวไอรดา พังคนเก่าขอมีพลามัยแข็งแรงมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกขิพาลาติกาทุกเมื่อเทินมีตัวเล็กมาด้วยนะ ดีๆนะครับสาธุสาธุครับ แล้วก็ท่านที่สามเด็กท่านที่หนึ่งท่านเด็กชายวายโย ใช่ไหม วายโย โรคคุ้ม อันนี้มาทำบุญตักบาตรนะก็ขอเป็นสะพานบุญให้ตัวเล็กเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะของครูบาอาจารย์ เรียนหนังสือเก่งๆนะให้ได้ปริญญาตรีให้ได้ปริญญาโทให้ได้เป็นด็อก เตอร์นะครับขอมีวุฒิภาวะพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกขิพาลาติกาทุกเมื่อเทิน ส่วนท่านถัดมานางสาวสศิวิมล โพแก้ว โอ้สาธุสาธุก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษานางสาวศศิวิมลโพแก้วขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละสุขีภาลาติการทุกเมื่อทุกท่านเถิดสาธุสาธุน่าจะครบไหม ครบไหม ครบเราตรวจน้ำนครนะ มาตรวจน้ำนครเลยนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุขออภัย ข้ามนางสาวเกศศินี ภักดีพรสุวรรณท่านเนาะลืมไปก็ขอบารมีหลวงพ่อ <coughs> พระเจ้าใหญ่อินแปลงจงปกปักรักษานางสาวเกศศินีภักดี พรสุวรรณขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกขีภาลาติการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุเบอร์ดูเด่น เล่มหนึ่งก็เหมือนไม่ก็คือไม่เป็นตัว ดูสาธุสาธุคุณโยมนั่งตรงนี้มา สาธุสาธุมาถวายเลยอาตมารับเลยนะคุณโยมนะอาตมาให้คุณโยมมาลงตู้นะนะลงตู้มาเลย ผู้บริหารโรงพยาบาลเก่านะเนี่ยนะ
คือหมอกะวีบ่คะ
หมอกะวีอยู่โรงพยาบาลบริหารจัดการให้ต่อนะใช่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 
อันนี้ใช่ไหมคะ
สาธุสาธุ อยู่กันต่ออยู่คุณโยมนั่งตรงนี้นะจะได้ให้สอน อาตมาก็จะ เบอร์เด้อ โยมเขียนชื่อให้อาตมาหน่อยนะ คุณโยมนี่เป็นญาติธรรมจากโรงพยาบาลมาทำบุญ คุณหมอปีชาก็ไปที่นี่ เอาแยกไปทำบุญก่อนไปทำงาน
คุณหมอปรีชาแก้วปัญญาบ่คะ
ใช่ใช่ มาทำบุญบ่อย
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ 19 เดือนเมษายน 2566 คุณโยมเข็ม ริน
เข็มจริน
เข็มจริน วงตระกูลไทย
ค่ะ
วงตระกูลไทย ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อเพชรแก้วใหญ่อินแปงจงปกปักรักษา คุณโยมเข็มจริน วงตระกูลไทยชัยขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละพุทธิภาลาธิกาทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยธา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต
ภวัต
วันตรายโยสุขีที
คายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง